ครับประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องนะครับในกลุ่มในแก้วนะครับประชาสัมพันธ์ซอยกันนะครับใน
งานตัก ตักบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจ้าบุญกุ้มข้าวใหญ่จ้าพี่น้อง
บุญในงานครั้งนี้จะสำเร็จได้นะครับพี่น้องต้อง
กุ้มข้าวใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง
นะครับความร่วมไม้ร่วมมือประชาสัมพันธ์นะครับบอก
บุญกุ้มข้าวใหญ่จ้า
ลูกบ้านนะครับโดยเฉพาะท่านผู้นำทุกหมู่บ้านนะครับขาดการ
ประชาชนชาวบ้านก็มารอใส่บาตรเนาะค่ะ
ประชาสัมพันธ์อยู่นะครับก็ขอ
ข้าวสารอาหารแห้งจ้าพี่น้อง
นะครับความร่วมมือจากผู้นำนะครับหลายๆท่านนะครับทุกหมู่บ้านนะครับจะบุซอยกันนะครับ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะครับกับพี่น้อง
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
คงจะบอกอันแห้งนะครับ
ตัวนี้ดูลง YouTube เด้อ
พนักงานก็เตรียมนะครับปัจจัยใส่
ลง YouTube ลง YouTube
บาท นะครับแล้วก็
คุณยายยายมารอใส่บาตรกันค่ะคุณยายคุณยายหนาวเลยนี่คุณยายหนาวคุณยายคึม
พระคุณเจ้านะครับสี่สิบกว่าลูกนะครับสี่สิบแปดลูกนะครับในมื้อนี้
เออบ่หนาวบ่พอดีเนาะค่ะเนาะพอดีเลย มารอใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ อู้แต่ว่าวัดบ่มีเนี่ยเนาะค่ะมาหลายอยู่จ้ะ นี่ก็หนูนิด
ครับในมือแรกนะครับก็ยังมีนะครับคอนเสิร์ตนะครับมีกิจกรรมภาคกลางคืนนะครับก็
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
ให้พี่น้องนะครับ มาร่วมงานร่วมบุญนะครับโดยเฉพาะมืออื่นนะครับวันที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นการนะครับ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจ้า กับผู้ซอยเนาะกับผู้ซอย
ร่วมงานผ้าแรงนะครับพบปะสังสรรค์นะครับ แล้วก็ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะเดินทางมาเป็นประธานนะครับในตอนสี่โมงแรงนะครับ
รอใส่บาตรนะคะเยอะแยะเลยค่ะชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ
ประชาสัมพันธ์ว่าพี่น้องเฮ้านะครับ ท่านผู้ว่านะครับ
รอใส่บาตรจ้า
จะเข้ามาที่
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง
อำเภอเฮ้านะครับในสี่โมงแรงนะครับจะบ่ายสีสู่ขวัญนะครับสู่ขวัญเข่านะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับในภาค มือเอิญนำนะครับประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องนะครับ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจ้า
ทั้งหลายๆนะครับหน่วยงานประชาสัมพันธ์ซอยกันนะครับว่าเฮามีกิจกรรมใหญ่เป็นกิจกรรมของอำเภอเฮานะครับท่าน นายอำเภอเฮาได้จัดขึ้นนะครับสองปีแล้วนะครับกิจกรรมงานกลุ่มเขาใหญ่อำเภอบึงบูรนะครับก็ขอนะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบนำเด้อครับเด้อท่านผู้นำนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจ้า
ได้หอกระจายข่าวนะครับประชาสัมพันธ์
อยู่ที่อำเภอบึงบูรจ้า
นะครับในงานเฮ้านะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดในมื้อแรง
อำเภอบึงบูรมีงานบุญกุ้มข้าวใหญ่นะจ้าพี่น้อง
ก็มีงานนะครับมื้ออื่นนะครับ
มีมหรสพ
ก็จะมีพิธีเปิดนะครับบายสีสุขวัญเข้าที่พี่น้องแต่ละหมู่บ้านนำเข้าเปลือกเข้ามานะครับในงานอำเภอเฮ้านะครับวัตถุประสงค์นะครับก็มีกิจกรรมนะครับที่ต้องใส่ใจนะครับในการเฮ็ดล้านเข่านะครับในการบำรุงชมรมนะครับทาง
งานบุญกุ้มข้าวใหญ่จ้า
หมู่บ้านนะครับแต่ละหมู่บ้านได้นำนะครับเขาเปลือกเขามานะครับแล้วก็ซอยกันนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับทางผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่นะครับแล้วก็ซอยกันประชาสัมพันธ์นำนะครับ
ข้าวสารอาหารแห้งจ้า
เนี่ย หยาบมันนี้หยาบมันหัวหน้าไปวะ กลับไปส่งเขาไล่นะครับ
สู่ขวัญ บายสีเมืองรุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒน
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งจ้า
ธรรม ภูมิบ้านภูมิเมืองรักษา ขวัญมาเด้อพี่น้องเฮา ขวัญไปอยู่ใส
บาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ไกลไกลให้กลับคืนมา มาดูแลบ้านเฮา เมืองเฮาให้อยู่ดีมีแฮง
ร้องเพลง <laughs> ย่างเป็นตาหักเลยเก่งคัก เก่งคักเขาเฮียนั่นครับ
สู่ขวัญบ้านบายสีเมืองรุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ
ทำบุญข้าวสารตักบาตรงานบุญกุ้มข้าวใหญ่จ้าพี่น้อง
เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม
ครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์นะครับนางฟ้อนนางรำนะครับยี่สิบห้าหมู่บ้านและก็หน่วยงานราชการทุกส่วนนะครับทุกหน่วยนะครับที่ร่วมนะครับมือในวันเปิดงานกลุ่มคนใหญ่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่เดินทางมานะครับกับประชาสัมพันธ์บอกครับบอกนางรำนะครับนางฟ้อนนะครับให้เตรียมนะครับให้พร้อมนะครับในการรับนะครับ ไอ้ ร่างเหยียบหน้าพญาเหยียบเฮี้ยนนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับจะร่วมเป็นประธานในมือนะครับก็บอกกล่าวกันต่อๆกันไปนะครับเป็นงาน
ขวัญเอ๋ยขวัญมา
โอ้ย ผิดครับอัน ขอโทษขออภัยนะครับในมือแรงนะครับว่าเป็นมืออื่นท่านผู้ว่าที่เข่ามือแรงนะครับผมผม เออสับสนสับสนโอ้ยท่านผู้ใหญ่แล้วอยู่ใส่นอนี่เนาะ มาจับไม่เบิ่งอันหลงไปตัวละครับมือแรงนะครับมือแรงนะครับในการเปิดงานนะครับขอโทษขออภัยนะครับซอยกันนะครับพี่น้องนะครับบึงบูรนะครับมอในแรงน้ำใจนะครับในงานนี้นะครับกองเข่าใหญ่ก็ตั้งให้เห็นแล้วนะครับในการนะครับระดมจากผู้นำทุกหมู่บ้านนะครับในภาคมือแรงนะครับผมขออภัยนะครับโทษที่ว่าที่รับเล่ามืออื่น <laughs> อ้าวมือแรกพอกันนะครับสี่โมงแรกนะครับนางฟ้อนนางล่ำนะครับพี่น้องนะครับพ่อค้าประชาชนพี่น้องชาวบึงบูรนะครับรวม
เมื่อ พันสามร้อยยี่สิบห้า
บุญรวมงานครั้งนี้นะครับใน
ขอบคุณที่รับชมนะค
มือแรกนี้นะครับวัน
เมืองศรี
ะ
ที่
สะเกษ
ขอบคุณ
ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ถูกตั้งขึ้นมาจนปัจจุบัน เป็นเวลา สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จิตวิญญาณคนศรีสะเกษเปี่ยมด้วยความสามัคคี และมีหัวใจเดียวกัน
เอาไงไอ้ผู้ใหญ่